สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปนะคะ random นะคะ ความรักนะคะของคุณนะคะ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด นะคะ ถึงวันที่ สิบห้า นี้นะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ โอเค เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะคะ กดหัวใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ คนโสดก่อนนะคะ คนโสดนะคะ โอ้ดีเลยนะคะ มองดูว่าคนโสดนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณมีเกณฑ์นะคะ ที่จะแบบได้ได้รู้จักใครนะคะ ผ่านทางครอบครัวนะคะ หรือคุณจะมีแม่สื่อแม่ชักนะคะ ในการที่เอ่อจะนำพาคุณนะคะ ไปพบเจอใครคนนึงนะ เขาคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม แล้วก็ธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนนะคะ คุณจะได้เจอคนที่ เออเก่งนะคะ ในโลกโซเชียลนะคะ เก่งแบบว่ามีความรู้นะคะ ทางด้านโซเชียลมีเดียมากๆนะ หรือว่าคุณนะคะ อาจจะเจอเขานะคะ ในเว็บเดทหรือว่าทางออนไลน์ได้นะ แล้วก็มองดูว่าคนโสดนะคะ มีโอกาสที่อาจจะได้เปลี่ยนแปลงสถานะนะคะ เร็วๆนี้ด้วยนะ เมื่อคุณได้พบเจอเขาคนนี้นะคะ โอ้โอ้โอ้ขอโทษค่ะ โอเค มาดูสถานะไม่ชัดเจนนะคะ สถานะไม่ชัดเจนนะคะ มองดูว่า มันก็ยังคงจะไม่ชัดเจนไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนอาทิตย์นี้ก็ยังจะไม่ได้ชัดเจนอะไร อาจจะมีความเครียดความวิตกกังวลด้วยนะคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วว่าคุณรู้สึกว่าคุณคุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมากกว่าการที่จะจะให้เขา เอ่อเขาเรียกว่าอะไร หรือว่าคุณนะคะมีความสุขดีนะคะ ในการที่คุณไม่มีเขาก็ได้นะ แล้วก็คุณคิดว่าการที่มีเขาอ่ะมันมันจะต้องดีขึ้นสิ ไม่ใช่มาจะมาทำให้คุณปวดหัว เหมือนรู้สึกว่าอาทิตย์นี้คุณจะเหมือนคิดได้นะคะว่าถ้าเขาคนนี้มันไม่ชัดเจนสักทีคุณอาจจะเลือกที่จะเดินตัดสินใจออกมา แล้วก็อยู่เป็นโสดแบบสวยๆไปเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าเขาก็ยังคงจะให้คำตอบคุณไม่ได้ แล้วก็คุณก็รู้สึกค่อนข้างแบบเครียดและกังวล แล้วคุณก็เลยกลับมาโฟกัสที่ตัวเองว่า ถ้าถ้ามันไม่ได้มองเห็นอนาคตร่วมกันอย่างเงี้ย คุณก็เลือกที่จะแบบ อยู่ในพื้นที่ของคุณดีกว่านะคะ อารมณ์ประมาณนี้นะ ส่วนคนมีคู่นะคะ คนมีคู่นะคะ อาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้รู้สึกอึดอัดนะ ที่ทำให้รู้สึกว่าต้องตัดสินใจนะคะ ไม่แน่ใจว่า กำลังดิวคนมีคู่นะ ดิวอยู่กับรักรักสามเศร้าหรือเปล่า หรือว่า เออมีมีปัญหาปัจจัยนะคะ คนภายนอกนะ เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ มาเลยทำให้รู้สึกว่าเดือนเอออาทิตย์เนี้ยคุณค่อนข้างมีความคิดหนักคิดกังวลใจเหมือนกันนะคะ ในการที่จะหาทางแก้ไขปัญหา